ช่วงนี้ Hi So Happening เดี๋ยวเรามาดูเฮลิคอปเตอร์นะครับซึ่งเรียกได้ว่าหรูมากๆเลยนะครับของมหาเศรษฐีคนนี้โดนัลด์ทรัมป์
ไปดูเลยดีกว่า
ครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Hi So Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับยานพาหนะที่เรียกว่าหรูสุดๆ แล้วก็เรียกว่าไปไหนได้รวดเร็วมาอัปเดตกันด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องราวของพาหนะสวยๆ แล้วก็สุดหรูนะคะ มาอัปเดตเรื่องราวหวานๆของครอบครัวที่เรียกว่าใครๆก็ต้องอิจฉาค่ะที่ทั้งสองนะคะ ก็หมั่นเติมความหวานให้กันอยู่เสมอค่ะ แต่ว่าจะเป็นครอบครัวไหนต้องไปติดตามกันค่ะ โชว์หวานออกงานคู่ให้เราได้อิจฉากันอยู่เป็นประจำนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ ของไฮโซสาว สองพัน ปีอย่างคุณซูซี่หทัยเทพธีระธาดากับหวานใจกล้ามล่ำอย่างคุณปาโก้หรือว่าวิทย์ภูทริศค่ะ แบบนี้ก็ต้องไปล้วงความลับของทั้งคู่กันหน่อยนะคะ ว่ามีวิธีเติมความหวานให้กันอย่างไรบ้างค่ะ ฝ่ายชายก็พูดขำๆนะคะ ว่าจะต้องเติมน้ำตาลให้แก่กัน แต่สิ่งอื่นใดก็คงไม่สำคัญเท่ากับความเข้าใจที่มีให้กันค่ะทำอะไรผิดนิดผิดหน่อยก็ต้องให้อภัยรวมไปถึงดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ส่วนทางด้านฝ่ายหญิงค่ะ ก็บอกเหมือนเหมือนกันกับฝ่ายชายว่า ต้องเติมความหวานให้แก่กันค่ะ แต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นก็คือหน้าที่ของภรรยาต้องทานส้มของหวานใจที่ปอกให้นะคะ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าต้องห้ามเหลือค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทั้งคู่ก็ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันและอีกหน้าที่หนึ่งค่ะ ก็คือต้องมอบความรักให้กับน้องหมาอีกกว่า สามสิบ ชีวิตในบ้านค่ะ
สามสิบตัว
มันไปไปมามาได้ยังไงทำไมถึงมีเยอะได้ขนาดนี้คะ
ก็มีเยอะเพราะว่าเราก็รักเขาก็เอาเข้ามากันเรื่อยๆ ก็มีคนเอามาเสนอขายพันโน้นพันนี้เราก็เอาไว้นะคะ
ที่บอกว่าสามสิบตัวนี้มีพันธุ์ไหนเยอะที่สุดคะ
เท่าๆกันนะนะประมาณ
มอลทีสมอลทีสมอลทีสเก้าตัว ปอม ไม่ปอมสี่พุดเดิ้ลห้าห้าตัว ยอร์กอีก ห้าหรืออะไรสักอย่าง มันก็เรื่อยๆจ้ะคือเอ่อมันก็ บางคนเขาก็เอามาให้ดู เขาบอกน่ารัก เขาบอกฝากให้ดูที่บ้านสักสองสามวัน เขาคงเข้าใจ สไตล์ของเรามั้งพอเขาฝากไว้สองสามวันแล้วมันเขาก็ไม่มาเอากลับ
คือเขาตั้งใจเอามาขายให้นั่นแหละ
เออ
ใช่ไหมเอาเออมาขายนั่นแหละ
ก็คือขายนั่นแหละ
ต้องถามถึงการดูแลบ้างค่ะว่า สามสิบ ตัวอย่างเงี้ยดูแลยากไหมคะ
ไม่ยากเพราะว่ามีพี่เลี้ยงดูแล แล้วก็ถ้าเผื่อเราสอนเขาตั้งแต่แรกนะเรา train เขาตั้งแต่แรกเพราะลูกๆเนี่ยจะมีครูมาสอน เมื่อเรียนเขาก็มีดิสมีมีวินัยของเขานะก็ไม่ลำบากอะไรในการเลี้ยง
น้องหมา สามสิบ ตัวขนาดนี้มีพี่เลี้ยงกี่คนคะ
พี่เลี้ยง
พูดเล่น
พี่เลี้ยงก็เออเก้าคนตอนนี้อ่าแล้วก็มีเราพี่เลี้ยงเมน
แล้วมีตัวโปรดบ้างไหมคะใน สามสิบ ตัวนี้
ตัวโปรดคือตัวพ่อ ต้องให้คุณวิทย์เป็นคนเฉลย ตัวพ่อคืออะไร
ก็ตัวนี้ไง
ตัวโปรดของคุณวิทย์คือใครคือตัวไหน
ตัวแม่ ตัวแม่
แม่คือตัวไหนคะ
แล้วตัวนี้ไง
เรียกว่าหวานจนน่าอิจฉาจริงๆเลยนะคะ แถมยังหวานเติมความหวานเผื่อไปให้กับน้องๆหมาที่อยู่ที่บ้านกันอีกด้วยค่ะ